I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมากลับมาอยู่กับเกม One Piece กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าคลิปที่แล้วเรารีวิวเป็นตัวลูฟี่ใหม่นะครับลูฟี่ เอ็กซ์ ไปไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็แพ้รับคาบแบบเละเทะเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมเราจะมารีวิวตัวละครไคโดนะครับที่เป็นสายโล่นะฮะ ทุกคนที่ติดตามช่องผมน่าจะรู้นะว่าเวลาผมรีวิวสายโล่เนี่ยแม่งแพ้เหมือนกันเหมือนกัน ไม่ต่างจากคลิปที่แล้วเลยสภาพมันก็จะแบบคลิปที่แล้วเลยเว้ย เอาไว้ช่างมันแล้วกันนะครับผมก็ยังคงอยู่กับใน ไอ ดี ของเพื่อนผมเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ของบักเจมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามานั่งอ่าน trait กับ skill ครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะว่าตัวของไคโดมันจะเก่งแค่ไหนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวของไคโดนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับลืมพูดลืมพูดไม่ได้ไม่ได้จริง เดี๋ยวเรามานั่งอ่าน trait กันก่อนแล้วกันนะครับปี trait เนี่ยหนึ่งสามประมาณเก้า trait นะเออประมาณเก้า trait นะครับผม trait สี่ดาวมีทั้งหมดหก trait ครับเราจะเริ่มจาก trait แรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม trait แรกนะครับผม อ่าเมื่อตัวไคโดยืนอยู่ในธงของฝั่งตัวเองนะครับผมมันจะเพิ่ม max gauge นะครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะทำให้อ่าตัวของไคโดมันฟื้นฟูเกจธงได้ไวตาม max gauge ของตัวมันด้วยนะครับอ่าสมมุติว่าเกจธงมันอยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าเกิดไคโดเข้าไปยืนเนี่ยแล้วไปเพิ่ม max gauge เนี่ยไอเกจธงมันจะเพิ่มจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะเหมือนมีเกจพิเศษเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออคือเวลาสายวิ่งมาเจอนี่อาจจะท้อนิดนึงครับเพราะมันจะดึงธงยากกว่าเดิมเวลาไคโดมันไปกันนะครับอ่า max gauge ธงจะเพิ่มเนาะแล้วก็จะอ่าฟื้นฟูเกจได้ไวนะครับเติมเกจธงได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับง่ายๆเนาะแล้วก็ถ้าเกิดตัวของไคโดทำการกด skill ที่หนึ่งนะครับผมจะมีการต้านทานสถานะชนเซครับรวมถึงไม่ล้มนะฮะและรวมถึงไม่โดน knockback ด้วย <laughs> น่ากลัวจัด แม่งกัน knockback ได้ด้วยท่าหนึ่งน่าจะเป็น skill ทำ damage ด้วยนะนั่นไงกูว่าแหละ โอ้โห แล้วก็ตัวนี้มีประกันชีวิตด้วยนะครับเราเหมือนกับว่าถ้าเกิดตัวนี้ถูก เค โอ ไปแล้วนะครับผมมันจะรีเลือดขึ้นมาให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ โอ้ตัวนี้น่าจะต้องเน้นเลือดนะครับอ่า อ่านี่แล้วก็ถ้าเกิดตัวของไคโดนะครับผมยืนเติมเกจธงไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะอ่าเพิ่ม defense ให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าประมาณนี้ก็สมมติว่าถ้าเกิดเราไปเติมเกจธงทุกๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้ defense มาทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกจธงที่เรามันฟื้นฟูมาแล้วนะครับผม อ่ะงงไหมพออธิบายงี้งงไหมยังไงดีอ่ะแบบสมมติเกจธงมันเป็นศูนย์เราเข้าไปเติมเกจธง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเดินเดินออกมาหรือไม่ต้องเดินออกก็ได้คือแบบเหมือนเติมเกจธงไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยตัวไคโดมันจะ defense มานะครับผมยิ่งเติมเกจธง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ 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 ไปเรื่อยๆอ่าตัวไคโดมันจะ buff defense ไปเรื่อยๆนะครับสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอธิบายแบบนี้ดีกว่าเนาะอ่าซึ่งไอ้ defense ที่มัน buff มาตรงนี้ครับผมมันจะหายไปก็ต่อเมื่อเราถูก เค โอ นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น trait พื้นฐานของ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่ในธงฝั่งตัวเองใช่ไหม อ่าโอเค ยืนตรงฝั่งตัวเองมันจะ increase damage ว่ะมันจะไม่ลด damage ว่ะเค แม่งตึงจัดอ่ะเป็นสายโล่ที่เพิ่ม damage นะครับเฮ้ยแปลกดีว่ะ ยืนอยู่ในธงของตัวเองนะครับมันจะเพิ่ม damage แทนนะมันจะไม่กัน damage นะครับตัวนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่ม damage ว้าว อืม อ่ะอันนี้ก็ยังคงอยู่ใน trait สี่ดาวนะครับผมเมื่อตัวไคโดนะครับไคโดเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อตัวไคโดนะครับผมรับ damage น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของตัวเขานะครับผมจะลด cooldown skill ที่หนึ่งนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงรีเลือด สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับต่อฮิตเนาะอ่าก็นั่นแหละครับต้องเน้นเลือดนะครับตัวนี้ยิ่งเลือดเยอะมันยิ่งเก่งนะครับอืม เพราะเขาเขียนเกี่ยวกับค่า Max เอช พี นะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับไอ้ตายเกิดตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดเรา max เลือดเยอะไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันก็จะคืนมาเยอะนะครับอืม ประมาณนี้ฮะต่อไปจะเข้า trait ที่สองครับ trait นี้ก็จะได้หลังจากอ่า limit break เนาะห้าดาวเลเวลแปดสิบนะครับ เมื่อตัวของไคโดล้มนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการต้านทานสถานะผิดปกติด้วยนะครับผมสิบวินาทีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวของไคโดทำการ knockback ศัตรูได้นะครับผมจะ remove attack ของศัตรู นะครับผมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะรีเลือดนะครับ ไม่ดิมัน remove attack เฉยๆดิเออเหมือนอารมณ์ประมาณพวกตัวละครที่มัน stack attack อย่างลูฟี่ตัวใหม่อย่างเงี้ยถ้าเกิดโดน knockback ปุ๊บเนี่ยโดน knockback โดนโดน knockback จากไคโดนะครับผมจะโดน remove attack ทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็จะรีเลือดให้ตัวไคโด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ประมาณนี้ อืมอ้าวโอเคแล้วก็ถ้าเกิดเกตธงของทีมที่ไคโดอยู่นะครับสมมุติว่าเราอยู่สีน้ำเงินฝั่งตรงข้ามสีส้มแล้วเราเข้าอยู่ในเกตธงที่มันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ตัวของไคโดมันจะไม่ได้รับสถานะผิดปกติใดๆเลยนะครับผมรวมถึงเปลี่ยนจากการ knockback เป็นการล้มลงด้วยนะครับ โอ้เกิดมาเพื่อกันธงโดยเฉพาะนะครับ อืมก็นั่นแหละไม่เน้นอ่านนั่นแหละผมอ่านไปเท่านั้นแหละทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับคิดว่าไม่น่างงหรอกผมพยายามแล้ว <laughs> นะครับผมบูทลุงของไคโดเป็นบูทลุงเลือดว่ะเฮ้เหมือนซาโบผมน่าจะได้กลับมาใช้เหรียญนั้นแล้วปะเพราะว่าบูทลุงหัวใจช่วงนี้เริ่มเยอะไงรวมถึงโอเด้งด้วยน่าจะเยอะนะครับ ไปดู skill ดีกว่าเนาะไม่เสียเวลานะครับผม skill หนึ่งของไคโดจะเป็น skill ทำ damage นะครับตัวนี้ก็จะสามารถชาร์จได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ชาร์จ damage ก็จะเบานะครับผม <coughs> มันจะมี damage อยู่ประมาณห้าสิบอันนี้น่าจะตอนพ่นไฟออกไปเนาะ พอพ่นไปสุดระยะก็จะอยู่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด damage มี knockback เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราชาร์จไม่เสร็จแต่ถ้าเกิดเราชาร์จเสร็จเนี่ยก็จะแรงแรงขึ้นเยอะนะครับผม รวมถึง เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาทีด้วยนะครับ คือมันต้องชาร์จอะเออยิ่งชาร์จก็ยิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่าศัตรูที่โดนมันจะติดไฟด้วยนะเออถ้าเกิดเราชาร์จ ชาร์จ double charge เสร็จเนี่ยเออชาร์จแบบ double charge นะครับอ่ามันจะมีติดไฟด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดวินาทีเนาะเออแปดวิอันนี้ก็แก้ทางไอ้ลูฟี่ตัวเมื่อกี้ได้ดิเพราะว่าลูฟี่มันเลือดเหลือหนึ่งใช่ไหมเออน่าจะแก้ได้นะครับ แล้วก็อ่าตัวละครที่มี tag โคสกิ clan นะครับผมหรือว่าพวกก้าวปอกดาบแดงอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะโดน damage จาก skill นี้แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ my god อะไรกันเนี่ยยุคนี้มันยุคอะไรมันบ้าคลั่งอย่างนี้ตัวละครที่มันออกมาแต่ละตัวเนี่ยโอ้ตายแล้ว อ่า skill สองนะครับจะเป็น skill ที่ไคโดจะแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็พ่นไฟขึ้นฟ้านะครับผม skill นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสุ่มหรือว่ามันล็อกนะครับแต่ขอพูดว่าสุ่มแล้วกันเพราะว่าผมกดไปลองกดไปแล้วมันสุ่มนะครับ อ่าเหมือนมันจะสุ่ม ให้ลูกไฟที่มันพ่นขึ้นไปเนี่ยลงใส่ธง ในจุดที่มันเป็นธงอย่างเดียวเลยนะครับผมทำ damage อยู่ประมาณสาม hit นะครับ hit ที่หนึ่งถึงฮิตที่สองจะ damage ล็อกอยู่มาหนึ่งร้อย damage นะครับส่วนลูกสุดท้ายเนี่ยจะมี knockback ด้วยนะครับอ่าจะติดไฟลูกหนึ่งกับลูกสองไม่มันติดมันติดทุกลูกแหละเออแต่ว่า ลูกหนึ่งกับลูกสองมันจะเบานะครับประมาณหนึ่งร้อย damage เนาะอ่าฮิตที่สามจะแรงที่สุดนะครับจะมีห้าร้อย damage ห้าร้อยสอง damage มี knockback ด้วยลบ speed ศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบวิ cooldown สี่สิบแปดวินะครับ แล้วอันนี้ cooldown กี่วิอ่ะ อ่ะขอดูหน่อยดิ อ่ะผมไม่เห็นอ่ะ อ่าไม่มี cooldown เหรออ๋อสามสิบสี่วิสามสิบสี่โอเค skill ทำ damage cooldown สามสิบสี่วินะครับประมาณนี้สำหรับไคโดผมแนะนำถ้าใครจะปั้นไคโดไปหาเลือดเยอะๆเลยนะเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าก็ค่อย defense ไว้แบบลูฟี่ก็ดีนะ เออไอไอไอตัว stack defense มันจะได้ถ้า base base defense เราสูงมันจะ stack ได้เยอะนะครับอืม ไปลองไปเล่นกันดูดีกว่านะครับบอกแล้วอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วเลยว่าอ่านไปมันก็งั้นๆแหละมันต้องไปลองเล่นดูทุกคนเราถึงจะรู้นะครับผม let's go โอเคครับมาตาแรกเราอยู่กันที่ด่านอาลองปาร์คสเตทนะครับ อ่าโอเคอ่าผมต้องอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจนิดนึงช่วงต้นคลิปผมอาจจะอ่าน trait ผิดไปนิดหน่อยนะครับเรื่องของ skill สองกับเรื่องของ max gauge นะครับไคโดที่เขียนไว้ใน trait อ่ะก็คือมันเติมเกจธงไวนะครับแต่มันยังไม่เพิ่ม max gauge ก็คือไอ้ max gauge ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเพิ่มมามันจะเพิ่มมาก็ต่อเมื่อเราเติมเกจธงเต็มไปแล้วนะครับมันถึงจะเพิ่มเนาะอ่าส่วน skill สองมันเหมือนจะไม่สุ่มนะมันจะลงไปที่ธงของเราเท่านั้นนะครับอ่าสมมุติว่าผมอยู่สีส้มแล้วถ้าเกิดธงทั้งหมดเป็นสีส้มทั้งหมดแล้วผมกด skill สองคือลูกไฟที่ผมพ่นขึ้นไปจะลงธงสีส้มทั้งหมดนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่ลองไป test มานะฮะ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับก็น่าจะปกติตามที่อ่านเลยนะครับผมอันนี้มาแก้ให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ test จากธงตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ ผมดึงปุ๊บเห็นไหมสังเกต max max gauge มันยังไม่เพิ่มแต่เกจธงมันจะขึ้นไวนะครับนี่ เกจธงจะขึ้นไวมากนะครับแต่ max gauge ยังไม่ขึ้นมันจะขึ้นหลังจากที่มันเต็มร้อยไปแล้วเห็นไหมอ่ามันจะประมาณนี้ครับผมส่วน skill สองถ้าเราจะใช้ให้คุ้มใช้หลังจากที่ อ่ามีธงของเราสักสามธงขึ้นไปแล้วค่อยใช้จะคุ้มที่สุดนะครับแล้วก็โป๊กเอ็กซ์วไม่ตายปะ มันไม่ตาย แต่มันสร้างหมดเลยนะเฮ้ยพ่อพ่อพ่อมาพ่อมา กูมาดิมาดิ อ่าเรารับ damage น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับเขาเราเขาจะตีเราแบบว่าช่วยลด cooldown skill หนึ่งให้นะครับบวกกับรีเลือดให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยต่อฮิตเนาะ โอเค ตอนนี้ผมจะพยายามไล่ดึงธงก่อนต้องพึ่งสายวิ่งนิดนึงนะครับ skill สองนี่ต้องมีสักสามธงใช้ถึงจะคุ้มนะครับอ่าจังหวะนัวๆแล้วค่อยกดไม่ต้องรีบกดกดไปมันไม่คุ้มนะครับ อันนี้เด้งกันไปแล้วเดี๋ยวผมขอมาตรงนี้อ่าฮะแล้วก็ เนี่ยเล็งเลย อะไรครับชาร์จสอง step น้องตายตายตายอย่างนี้ยังไงก็ตายโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโอเคตอนนี้ธงที่สามกำลังจะได้นะครับซาโบนายเล่นไม่เป็นนะเพื่อนโอ้โห ตายต้องให้เราสอนไหม เดี๋ยวผมก็สวดซะเดี๋ยวผมก็สวดซะนี่ main ซาโบกำหมัด main ซาโบกำหมัดเลยเนี่ยเห็นนายเล่นอย่างเงี้ย main แบบ main ซาโบกำหมัด โอ้ยกูตายกูตายเออทำอะไรกันล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคผมจะกด skill นี้ แล้วก็ทิ้งใส่ธงตัวเอง ตุ้ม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 แบบนี้เลยแบบนี้เลยยังไงล่ะโอเคแล้วก็พ่นเบาๆปิ้ว <laughs> ตายประมาณนี้ครับประมาณนี้ไม่ยากไม่ยากตัวนี้ไม่ยาก ใครอยากเล่นสบายๆเล่นตัวนี้นะผมแนะนำอืมเลือดกลับมาเต็มด้วยเป็นไงโคตรหดโคตรหดโคตรอันตราย เฮ้ยตีก่อนตีมันก่อนโอ้แม่งเลือดเด้งโอ้เชียแล้วมันมีตายเกิดไอ้นี่ไอ้นี่มีประกันชีวิตไอ้น้อยตายครับ เอามันล้มก่อน <laughs> พ่อกูไอ้เหี้ย พ่อกูมาฆ่าชัดๆไม่โดนไม่โดน ไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ อุ้ยว่าไงจ๊ะ พ่น ปี้โดนว่ะเฮ้ยโดนว่ะ ตรงนู้นกำลังนัวนะครับเดี๋ยวเราส่งลูกไฟไปช่วย ปุ๊บ timing ผมเป๊ะเดี๋ยวดูมันจะวิ่งเข้ามาพอดี อ้าวไม่โดน <laughs> เป๊ะเชียแล้ววิ่งเข้าธงฝั่งนู้นแล้ว เอาเวละโอ้ยแต่ max gauge เราเยอะแม่งดึงดึงยากอะ max gauge เราเยอะมาก max gauge เราคือเยอะจริงๆ ตีเลือดเหลือหนึ่งมันหายไปเลย ตีเลือดเหลือหนึ่งมันหายไปเลย ชิบหายแล้วมันไม่หายว่ะ โอเคสวย เอ่อ กันไม่ทัน โอ้ยเด็กผมแพ้อีกแล้ว <laughs> อะไรวะ โอ้ย เล่นสายโลแล้วมันแพ้ตลอดอ๋อฮะ จริงๆเลย โอเคครับมาไตที่สองเราอยู่กันที่บาราติสเตทนะครับตอนกลางคืน เป็นไงครับผู้ชมทำจำช่วงต้นคลิปผมพูดได้ไหมผมบอกแล้วผมแพ้แน่นอน <laughs> โอ้ยตายเด้อ <coughs> เออเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับด่านบางด่านของไคโดอ่ะ skill มันไม่สามารถกดได้นะครับอย่างสมมติด่านเนี้ยเราไปอยู่ใต้สะพานอย่างเงี้ยเรากดไม่ได้นะแปลงร่างอ่ะมันเกี่ยวกับความสูงด้วยนะครับถ้าเกิดมันเตี้ยเกินไปอ่ะแบบว่าตัวไคโดนหัวชนฝาแล้วอะไรประมาณนี้มันจะกดแปลงร่างไม่ได้เดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับ อ่ะเผื่อใครงงไอ้ skill กดไม่ได้ว่ากูอยู่ใต้สะพานอะไรมันมันกดไม่ได้นะครับเออเพราะมันไม่มีพื้นที่พอสำหรับให้ตัวมันแปลงร่างเนาะอ่ะประมาณนี้ เมื่อไหร่เกมมันจะเปลี่ยนมุมมองได้เนี่ยผมอยากได้มุมมองใหม่ๆมากเลยอะ มุมมองแบบเดิมแม่งน่าเบื่อน่าเบื่อ อ่ะเร็วๆครับเร็วๆครับโอเคต้องเงี้ยต้องเงี้ยมารุ่นใจร้อนนะอยากแพ้แล้วไงประเด็นอะ อยากแพ้อะไรเงี้ยครับ ไอ้ยี่ก็แพ้ไปแล้วไงเมื่อกี้ <laughs> โอเค เลือดไคโดเพื่อนผมน้อยมากเลยอะต้องบิวเลือดเยอะๆเลยนะครับตัวไคโดเนี่ยแบบเน้นเลือดเลือดจ๋าๆเลยอะ ห้อย defense ไว้ช่องหนึ่งเพื่อความถึก เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเติมเกจก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองกด skill ให้ดูคือมันกดไม่ได้มันเหมือนจะขึ้นแจ้งเตือนอะไรบางอย่างนะครับ เก็บกันซีซี ดอยไปแล้วนะงี้ก็จีจีเอาไม่โดนเหรอเอาไม่ล็อกให้เหรอ ตายตายเถอะมันไม่ล็อกให้ด้วย โอเคแล้วปล่อยไปให้มันลงธงบ้านเราไปก่อนนะครับ ได้การง่ายๆอ่ะโอเคเอาฝากด้วยโอเคเพื่อนสวย อ่าเดี๋ยวรอ skill นึงนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะใต้สะพานตรงนี้มันกดไม่ได้นะครับ มันเหมือนว่าว่าพื้นที่มันไม่พอเนาะเออ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใต้สะพาน อ่ะตอนนี้คือผมอยู่ใต้สะพานนะครับผมลองกดดูนะ เห็นไหมครับมันมันมันไม่สามารถใช้ได้นะครับเห็นปะ มันมันเขาเรียกว่า overheat อ่ะเออมัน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 ติดอ่ะ เดี๋ยวผมถอยมาก่อนเดี๋ยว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 ใจเย็นหนาวัยรุ่น ล็อกแล้ว ตูมไม่ตาย โอ้ยเหี้ยโอ้ไม่นะโอ้ผมเลือดเด้งโอ้เลือดเด้งโอ้สุดยอดไปเลยนายแรงมาก แรงมากๆเลยนาย รีบรีบรีบปล่อยก่อนก่อนก่อนที่ธงบนมันจะดึงเสร็จ ตูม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 ตายหมดโอ้โหเรียบร้อย อุ๊ยมือผมจะหลบเอ้าผมไม่ติดสถานะนี่หว่า นี่กูตีตายเลยนี่นี่กูไม่ติดสถานะครับน้องตัวทีไปละเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอีกรอบนะผมกดรัวๆนะเห็นไหมสังเกตที่ผม skill ผมกดรัวๆแล้วนะครับอ่าคือมันเตี้ยไปไงเออเราไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับ แหมมีพื้นที่จำกัดนะครับ ระวังขี้เก๊กนะ กูเตือนมึงแล้วไงเพื่อน มันมันโหดไอ้เชี่ยเนี่ยตัวเชี่ยมันโหด มันแอบ buff เอ้าหาไม่เจอ ตายโอ้ดอนี่ตายไปดี ดึงอีหนูอีหนูดึงอ่ะไม่ดึงธงด้วยอินดี้จังวะ ผมว่าจะไปยิงไอ้ฝั่งนู้นซะหน่อย ครับเดี๋ยวผมจะลอง สี่ธงนะเดี๋ยวพอขึ้นมาผมจะกด skill เลยนะครับเดี๋ยวขอดึงธงนี้ก่อนแป๊บนึงไอ้สายวิ่งก็มันมาช่วยกันเลยอ่ะ โอ้โหช่วยด้วย โอเค เฮ้ยอันนี้น่าจะกดได้นะครับผมเห็นไอ้มิดโกลเด้นวีเข้าไปซ้ายผมผมพ่นไฟก่อน อ่ะมิดโกลเด้นวีเขาจะได้ดึงไม่เสร็จเพื่อนไปฝั่งนู้นหน่อยเร็วไปฝั่งนู้นหน่อยเร็ว ลุงเลิง ลุงเห็นฝั่งนู้นเปล่า โอ้หลบไม่พ้นด้วย งานเข้าละ โอเค โอ้ซยโอ้ stun ได้โอ้เชิด ชาร์จ ตูมไม่มันหลบได้โอ้เชิด ตีตีโอ้ไม่เขาโอ้โหใส่ลายป้ายสีโอ้เชี่ยอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยโอ้เชี่ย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 แล้วเชี่ยแล้ว ผมตีไม่ได้เอ้าแพ้อีกแล้ว <laughs> ดูดิผมเล่นกากหรือเขาเก่งเกินไปวะ <laughs> แพ้อีกแล้ว <laughs> มาครับผมด่านสุดท้ายนะครับเราอยู่กันที่อาลองปาร์คนะครับอ่ะดูว่าผมจะแพ้แบบ triple เลยไหม เฮ้ยผมเล่นกากเลยเลยวะเฮ้ยผมแพ้วะ เฮ้ยไม่ได้นะผมจับใส่โล่ผมจะแพ้ทุกตัวอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ผมต้องชนะผมต้องเล่นให้ชนะยังไงผมก็ต้องชนะเอาดิกูเล่นสายโล่เป็นสายวิ่งแม่งแล้วทงเทิงกูไปกันแล้ว แม่งเอ้ยกูไปไล่ตีดีกว่าเลยไหมเหรอ <coughs> ไม่เข้าใจอ่ะ ว่ากาลานาย เฮ้ยไม่ยอมผมไม่ยอมเว้ยเอาดิผมผมไม่เล่นแบบยืนแล้วผมว่าผมไปเดินเกมดีกว่าว่ะ ดูดีมีแข้งมีแข้งสองแขน <laughs> นาย เฮ้ยจะเล่นไม่ได้ว่านะไปเล่นตอนที่เราไม่ทำคลิปได้เปล่า เฮ้ยผมไม่อยากแพ้สามตาติดนะไม่เอานะเฮ้ยไม่เอา ผมไม่ยอมเว้ย ไงผมก็ไม่ยอม เดี๋ยวรอหา position ดีๆแป๊บ <coughs> โดนโอเค เอาผมผมจะตั้งใจเล่นละยิงเอาจริงๆผมจะตั้งใจเล่นเลย โห ไม่ได้ดิมันไม่ใช่ธงผมนี่ใช่ปะ ชิบหายอ๋อเราเลือดเด้งโอเค thank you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  สวยเพื่อนดึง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 โอเคได้ธงละกูได้ธงละมึงตาย ตายซะเออนั่นแหละ เดี๋ยวพ่นไปตรงกลาง โอ้ตั้งเคาน์เตอร์รอเลยอ่ะโอ้โห แข็งแกร่งแข็งแกร่งโอ้โอเคแม็กเก็ตเต็มละ แต่ผมเลือดน้อยมากอะตัวผมเลือดน้อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะนะใจเย็นนะผู้ชมใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับไหนหน่อย อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวอู้อู้ เฮ้ยโรเจอร์ทำอะไรอ่ะ โอเค จังหวะนี้ timing น่าจะดีสุดละ โอเค อ่าธงนู้นไม่ใช่ของผมใช่ป่ะเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บนึงนะ โอเคปล่อยไว้ก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดน เออหัวแตกไปดีหนูเฮ้ยยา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 อุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายอุ้ยอุ้ยฟื้นเออชิบหายผมฟื้นชีพไปแล้ว มาดิมาดิมันกลัวเหมือนเหมือนเหมือนกลัวเข้ามาดิ กูตาย โอเค เฮ้ยผมไม่ยอมแพ้นะเว้ยตายนี้เอาจริงปะเดี๋ยวเซนทองมารู้ตายผมจะกด skill เลยเว้ย ต้องโดนบ้างเหรอวะ เออ กด skill ไว้ก่อนเดี๋ยวมันเข้า อ่ะน่าจะไปลงธงหมดแล้ว โอเค แล้วก็มาเติม ตีตายตีตายก่อนเออ เอาเว้ยเอาเว้ยตอนนี้แหละ ได้ธงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้วไหมไม่ ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะน้องไม่ได้นะน้อง ตีหลอกตีหลอกไม่ได้ด้วยโอเคไม่เป็นไรผมใช้ skill ก็ได้ครับ อะไรนอกธงเฮ้ยนอกธงนอกธงอย่าอย่าโอเคผมจะกันสุดชีวิต <laughs> เพื่อนเพื่อนกูไม่มี skill แล้วโอ้กูจะกันตรงไหนดีเนี่ยโอ้โหงานเข้าแล้ว มาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าปึ๊บตี โอเค ตรงกด skill ปุ๊บปุ๊บปุ๊บชนะว่ะชนะ <laughs> อะไรอ่ะไม่รู้จักคำว่าแพ้ครับด้วยทีเฮ้ย <laughs> ชนะว่ะ <laughs> โอ้เลือดตาแทบกระเด็นในที่สุดก็ชนะนะครับ ต้องงี้ดิมันต้องอย่างนี้เชี่ยผมแพ้จนจะตกเอสบวกกันเนี่ย เหนื่อย เหนื่อยจริงเล่นสายโล่เนี่ยทุกคลิปเลยผมเหนื่อยมากเลยเว้ยจริงปะ โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวของไคโดนะครับ skill มันก็ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกับตัวของลูฟี่สักเท่าไหร่เนาะอ่ะอาจจะต้องคำนวณการใช้นิดนึงอย่างของผมเมื่อกี้ <coughs> อาจจะโลกไปหน่อยอาจจะรีบกดไปหน่อยครับท่านี้ต้องใช้ระยะไกล อย่างอาดาไออาลองป้าเงี้ยเราไปหามุมยืนตรงกลางดีๆอาจจะโดนหลายตัวมากกว่าที่ผมยืนใช้นะครับ แต่ผมว่ามันก็แอบใช้ยากอยู่เลยเนี่ยเพราะมันไม่ล็อกเป้าให้เราจะต้องหาจังหวะกดดีๆจริงๆถึงจะได้โดนแบบชัวร์ๆนะครับ ก็แล้วแต่คนเล่นแล้วจริงๆผมอาจจะเล่นกากก็ได้ส่วน skill เนี้ยอาจจะต้อง อ่าให้เรามีธงเยอะๆหน่อยสักสามธงขึ้นไปแล้วจังหวะ fight นัวๆเราค่อยกด skill นี้ไปช่วยตอนเราเติมเกจธงอยู่อะไรแบบนี้จะคุ้มนะครับแล้วก็ตัวนี้เน้นเลือดเยอะๆทุกคนเชื่อผมมันจะเป็นอะไรที่ดีงามสุดๆนะครับยิ่งเราเลือดเยอะเราก็จะยิ่งได้เปรียบนะ trait กับ skill เราจะได้ใช้ครบถ้วนนะครับอ่าแล้วก็สำหรับใครที่แบบเออมี defense ติดมาช่องหนึ่งดีไหมก็ดีนะครับเพราะว่าตัวของไคโดถ้าเกิดเรา base defense สูงจากตัว status ตรงเนี้ยเราไป stack ในเกมมันจะได้สูงกว่าเดิมนะครับห้อยไปสักช่องหนึ่งก็ไม่ไม่แย่นะเออแบบสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับอืมก็ลองห้อยไปดูแต่หลักๆแล้วเน้นไปทางเลือดจะดีที่สุดนะครับตัวของไคโดเนี่ยเออพลังโจมตีก็ไม่ต้อง drop มากก็ใส่ไปด้วยก็ดีนะครับอืม ประมาณนี้กันผมคงจะแนะนำอะไรให้ไม่มากเพราะผมก็ไม่ใช่สาย อี เอ็กซ์ นะครับคลิปหน้าก็น่าจะกลับไปเล่นตัวละครปกตินะครับแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะทำมากๆช่วงนี้นะฮะไม่ใช่ตัวเดียวดิก็หลายตัวอยู่เออฟูจิโทระก็ยังไม่ได้ทำเนาะเออเดี๋ยวค่อยกลับไปดีดักแล้วค่อยว่ากันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ